การตั้งเจตนาเจตจำนงในการที่จะ เจริญกุศลในการที่จะละบาปมีความสำคัญมาก เพราะเป็นคุณสมบัติของการบุคคลที่บุกฝ่าเขาเรียกฝึกฝนในการเจริญสมปทาน คือความอุตสาหะแกล้วกล้าอาถรรพ์ก้าวไปและใจสู้ที่สามารถที่จะละบาปอกุศลเป็นต้นได้ เหมือนยกตัวอย่างเช่นว่าตั้งเจตจำนงว่าวันนี้ ตื่นขึ้นมาปุ๊บให้ตั้งเจตนาว่าวันนี้ไม่ว่าจะพบเจอสิ่งใด ไม่ว่าจะพบเจอสิ่งใดจะให้กุศลเท่านั้นเกิดขึ้น จะให้ทานกุศลเท่านั้นเกิดขึ้นจะให้ศีลกุศลเท่านั้นเกิดขึ้นจะให้ภาวนากุศลเท่านั้นเกิดขึ้น จะให้กุศลความดีเท่านั้นเกิดขึ้น ตั้งเจตจำนงนี้บ่อยๆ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  เจตนาเจตจำนงความจงใจและตั้งใจที่ตั้งไปอย่างแข็งแรงและมุ่งมั่นเนี่ยจะมีพลังมาก ภาษาพระเรียกว่าเป็นอุปนิสัยปัจจัย เป็นปัจจัยที่เป็นที่อาศัยที่มีกำลัง ที่จะผลักดันทำให้กุศลนั้นเกิดขึ้นอย่างแข็งแรงและตั้งมั่นและติดต่อที่ประการที่หนึ่ง ประการที่สอง ถ้าบาปอกุศลธรรมเกิดขึ้น ถ้าความกำหนัดเกิดขึ้นความโกรธเกิดขึ้นความหลงเกิดขึ้นหรือกายทุจริตวจีทุจริตหรือมโนทุจริตเกิดขึ้น จะละอย่างรวดเร็วจะละอย่างทันทีจะไม่อิดออด จะไม่มีการแช่อยู่กับบาปเหมือนอุจจาระกระเด็นถูกหน้าติดหน้าจะล้างให้รวดเร็วแม้ชั้นใด เวลาบาปอกุศลธรรมเกิดขึ้นแม้นิดหน่อยมันเหม็นยิ่งกว่าอุจจาระกระเด็นติดหน้า เพราะบาปเนี่ยมันให้โทษในปัจจุบันไม่พอมันยังให้โทษในการต่อไปและเป็นไปในสังสารวัฏด้วยฉะนั้นจะละให้เร็วอย่างเด็ดขาดจะไม่อิดออดจะไม่จิตทำจิตแช่อยู่กับบาปอย่างเด็ดขาดนี่ประการที่สอง ประการที่สาม จะฝึกฝนพัฒนากระแสชีวิตของตนเองให้มีความยึดโยงและก็มีความกลมกลืนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับทานกับศีลกับภาวนา ชีวิตคือกุศลกุศลคือชีวิตให้เป็นอันเดียวกันให้ได้ เป็นเนื้อเป็นตัวให้ได้จนสามารถไม่สามารถแยกออกจากกันได้เลยว่าทานคือชีวิตศีลคือชีวิตภาวนาคือชีวิตทานศีลภาวนากับชีวิตเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแนบสนิทติดกันได้อย่างมั่นคงอย่างแข็งแรงจนกลายเป็นแยกจากกันไม่ออกได้แม้ชั้นใดอย่างนี้เขาเรียกว่ามุ่งมั่นแข็งแรงมาก ประการที่สี่ จะสร้างบรรยากาศสิ่งแวดล้อมให้ยึดโยงกับพระรัตนตรัยกับกุศลความดี และจะทำโยนิโสมนสิการความเป็นผู้ฉลาดคิดคิดถูกทางถูกวิธีถูกอุบายให้เกิดขึ้นให้ติดต่อและต่อเนื่อง จะมั่นคงในการคบสัตบุรุษฟังพระสัทธรรมทำโยนิโสมนสิการและจะปฏิบัติธรรมให้ถูกหลัก เริ่มตั้งแต่สรณคมศีลสมถะวิปัสสนาเพื่อก้าวสู่มรรคผลนิพพานให้ได้ในอัตภาพนี้ ถ้าตั้งเจตจำนงความจงใจและความตั้งใจให้ติดต่อต่อเนื่องอย่างนี้บ่อยๆๆตั้งทุกวัน วันละร้อยรอบพันรอบ หรือแสนรอบล้านรอบได้ ท่านจักพ้นทุกข์ในอัตภาพนี้ได้อย่างแน่นอน นี้เป็นหลักการที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ ทีนี้คำว่าสมาทาน สมาทานเนี่ยแปลว่าการถือเอาการตั้งจิตมั่นเพื่อจะกระทำในสิ่งนั้นเพื่อบรรลุเป้าหมาย อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคำว่าสมาทานตัวนี้ไปตรงกับคำว่าอธิษฐานธรรม ความตั้งใจมั่น เป็นหนึ่งในบารมีที่พระพุทธเจ้าทรง สอนไว้ ในการจะบรรลุประสบความสำเร็จขาดข้อนี้ไม่ได้ ฉะนั้นอธิษฐานธรรมธรรมที่ควรตั้งไว้ในใจก็ดีหรือคำว่าอธิษฐานบารมีเนี่ย ก็หมายความว่าตั้งเป้าหมายไว้ เช่นตั้งเป้าหมายว่าจะบรรลุอนุปาทาปรินิพพานคือการดับกิเลสและกองทุกข์ ถ้าไม่ถึงการสิ้นจากกิเลสและกองทุกข์จะไม่ถอนความตั้งใจอย่างเด็ดขาด แม้จะเผชิญปัญหาอุปสรรคใดๆก็จะไม่ย่อท้อไม่ถอนความตั้งใจ เอาตัวการเข้าถึงพระนิพพานเป็นจุดหมาย แล้วก็จะเพียรพยายามบุกฝ่าก้าวไปใจสู้ แล้วจะฝึกฝนทั้งพฤติกรรมจิตใจและปัญญาให้แทงตลอดสัจจะแล้วก็บรรลุพระนิพพานให้ได้การตั้งอย่างนี้อย่างติดต่อต่อเนื่องเขาเรียกว่าสมาทานคือความตั้งมั่น ถามว่าถ้าไม่สมาทานเนี่ยจะบรรลุจุดหมายได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้เลยเพราะการที่จะสามารถพัฒนากระแสชีวิตของตนเองจนสามารถพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ได้เนี่ยจะต้องมีความตั้งมั่น ในพระศาสนาพระพุทธเจ้าเนี่ยยิ่งเจอปัญหายิ่งเจออุปสรรคเนี่ยยิ่งมีพลัง จะไม่ท้อถอยจะไม่ท้อแท้อย่างเด็ดขาด ยิ่งเจอยิ่งมีพลัง แปลว่าปัญหาและอุปสรรคเป็นข้อฝึก ยิ่งยากยิ่งได้มาก ยิ่งเจอสิ่งยากยิ่งได้ความเชื่อมั่นมากขึ้นได้ยิ่งความเพียรยิ่งมากขึ้นสติยิ่งมากขึ้นสมาธิปัญญายิ่งมากขึ้น ปัญญาต้องวิจัยมากขึ้น ต้องใช้ปัญญาวิเคราะห์เจาะลึกมากขึ้นแปลว่า กลายเป็นว่าคุณสมบัติอินทรีย์พละโพชฌงค์อริยมรรคทั้งหลายเหล่านี้จึงเป็นคุณสมบัติที่แข็งแรงและมั่นคงในกระแสชีวิต ฉะนี้มาจากอธิษฐานทั้งนั้นมาจากความตั้งมั่นทั้งนั้นมาจากการถือเอาให้เอาคุณธรรมที่ดีๆทั้งหลายมาประชุมไว้ในกระแสชีวิต ฉะนั้น คำว่าอธิษฐาน ความตั้งใจ หรือความตั้งมั่นก็ดีหรือการถือเอาคุณธรรมดีๆสิ่งดีๆมาให้เกิดขึ้นในชีวิตจึงเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะเป็น เป็นก้าวแรกและก็เป็นเบื้องต้นและก็เป็นที่สุดแห่งการบรรลุ ถึงกุศลความดีอันสูงสุดด้วย